วิธีเข้าเทรดที่จุดกลับตัวของราคาต้องดูอะไรบ้าง พอพูดเรื่องการเข้าเทรดที่จุดกลับตัวของราคาทีไร คนก็คอยแต่จะมองว่าเทรดเดอร์พวกนี้วันๆจ้องแต่จะสวนเทรนด์นั่นแหละ จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ และโปรดอย่าเรียกเราว่าชาวสวน เพราะเราคือผู้ที่ชื่นชอบการเข้าเทรดตรงจุดกลับตัวของราคา คลิปนี้พี่แนนจะมาแชร์กลยุทธ์การเทรดที่เป็นการเข้าเทรดในจุดกลับตัวของราคา เป็นรูปแบบการเทรดที่มีประสิทธิภาพรูปแบบหนึ่ง วิธีการเข้าเทรดไม่ซับซ้อน ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะใช้เทคนิคไหนในการเทรด ลองศึกษาดูได้เลยค่ะ ขั้นตอนการเทรดมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ข้อดังนี้ 1. หาจุดสวิงของราคา 2 จุดเพื่อลากเส้น trend line 2. ตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างราคา 3. มองหา demand supply 4. มีแท่งเทียนกลับตัวเมื่อไหร่ให้เปิดออเดอร์ 5. ให้กราฟพาเธอไปหา TP ด้วย Fibo Extension ตัวอย่างที่จะนำมาให้ดูในวันนี้เป็นกราฟทอง XAU USD ใน Time Frame 1 ชั่วโมง วันที่ 20-22 สิงหาคม 2567 ขั้นตอนที่ 1 นะคะ หาจุดสวิงของราคา 2 จุดเพื่อลากเส้น trend line ตรงลูกศรสีแดงคือตำแหน่งสวิงของราคา ซึ่งเราจะใช้สวิงนี้ในการลากเส้น trend line ก็จะได้ trend line เป็นเส้นสีชมพูนะคะ แล้วสวิงตรงกลางนี้เหลือไว้ทำไม ถ้าพบกราฟลักษณะนี้ เราลากเส้นเพิ่มเข้าไปได้แบบนี้ เป็นการคลุมทั้งโซนที่เป็น trend line ในเวลาต่อมากราฟได้ break down ลงมาข้างล่าง ซึ่งจะนำไปสู่จุดสังเกตขั้นตอนที่ 2 คือ ตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างราคา จะเห็นว่ากราฟราคาได้ทำ lower high lower low ลักษณะนี้เรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างราคาเกิดขึ้น โดยเปลี่ยนจาก up trend เป็น down trend ในที่นี้คือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างราคาใน time frame 1 ชั่วโมงนะคะ เพราะเรากำลังเทรดใน time frame 1 ชั่วโมง ต่อไปขั้นตอนที่ 3 มองหา demand supply ในกรอบสีชมพูก็คือ supply zone จะเห็นว่าทั้ง trend line แล้วก็ supply zone มีจุดที่มาบรรจบกันอยู่ การที่แนวต้านทั้งสองประเภทนี้มาบรรจบกันเรียกว่า confluence จุดเข้าเทรดลักษณะนี้ถือว่าเป็นจุดเข้าเทรดที่มีประสิทธิภาพ เพราะเทรดเดอร์ที่ใช้ trend line เขาจะมา sell ที่จุดนี้ และเทรดเดอร์ที่ใช้ supply ในการเข้าเทรดก็จะมา sell ที่จุดนี้เช่นกัน เหมือนกับการมีแนวต้าน 2 ชั้นนะคะ มันก็เลยแข็งแรงกว่าแนวต้านที่มีชั้นเดียว เคลียร์นะคะ ต่อไปขั้นตอนที่ 4 มีแท่งเทียนกลับตัวเมื่อไหร่ให้เปิดออเดอร์ ราคาได้ขึ้นมาถึงบริเวณ supply zone แล้วก็ trend line และมีแท่งเทียนกลับตัวเกิดขึ้น แท่งเทียนนี้มีชื่อว่า Dark Cloud Cover Dark Cloud ก็คือเมฆดำ เหมือนกับว่าจะมีลางร้ายเกิดขึ้นนั่นแหละ เขาก็เลยเอามาใช้เรียกเป็นชื่อแท่งเทียน ลักษณะแท่งเทียนคือการที่มีแท่งเทียนสีแดง ลงมาปกคลุมแท่งเทียนสีเขียวก่อนหน้าเกิน 50% เป็น bearish candlestick พร้อมที่จะกลับตัวลงในบริเวณที่มันเกิดขึ้นนั่นเอง เราจะเปิดออเดอร์ sell หลังจากปิดแท่งเทียน Dark Cloud Cover ขั้นตอนที่ 5 ให้กราฟพาเธอไปหา TP ด้วย Fibo Extension เราจะเริ่มวัด Fibo จากสวิงตรงลูกศรสีแดง โดยให้0อยู่ด้านบนแล้วก็ 100 อยู่ด้านล่าง แล้วตั้ง TP ที่ 161.8 ก็จะได้แผนการเทรดประมาณนี้ ลืมอะไรอย่างหนึ่งรู้ไหมคะ เรายังไม่ได้ตั้ง stop loss Stop loss วางเหนือแท่งเทียนของสวิงตรง supply zone เหนือขึ้นไปสัก 250 ถึง 300 จุดได้ เอาที่เรารับความเสี่ยงไหว เช็ค risk reward ด้วยสายตาประมาณ 1 ต่อ 3 เมื่อวางแผนการเทรดแล้วก็รอให้ตลาดทำงาน ราคาลงมาถึง TP แม่นเหมือนจับวาง การตั้ง TP ที่ดี นอกจากดูที่ Fibo Extension ควรเช็คด้วยว่าเป้าหมายนั้นตรงกับแนวรับแนวต้าน Demand Supply หรือเปล่า จะช่วยเพิ่มความน่าจะเป็นให้มีมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนขั้นตอนการเทรดกันอีกทีหนึ่ง 1. หาจุดสวิงของราคา 2 จุดเพื่อลากเส้น trend line 2. ตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างราคา 3. มองหา Demand Supply 4. มีแท่งเทียนกลับตัวเมื่อไหร่ให้เปิดออเดอร์ 5. ให้กราฟพาเธอไปหา TP ด้วย Fibo Extension โพสต์นี้ได้รับการสนับสนุนจาก s c a t ตัวตึงยืนหนึ่งเรื่อง spread แคบและความเสถียรของกราฟ หมดปัญหาเรื่องรีโคดกดออเดอร์ไม่ติดจิตหงุดหงิดตอนเทรดข่าว ตั้ง TP ก็ไม่ได้ตั้ง SL ก็ไม่ได้ ลองมาใช้บริการกันดูนะคะ ที่กล้าพูดเพราะพี่แนนเองก็เทรดกับเขาอยู่เหมือนกัน ใครสนใจเปิดบัญชีคลิกไปตามลิงก์ในโพสต์ได้เลย ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรทุกคนนะคะ บ๊ายบาย